สวัสดีค่ะ รายการ News Normal สารพัดช่างเพชรบุรี วันนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ ที่วิทยาลัยวันนี้เรามีงานประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพชรบุรี เพิ่มทักษะชีวิตและอาชีพ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพิธีเปิดและบรรยากาศภายในงานกันนะคะ
ผู้บริหารหน่วยงาน สถานศึกษา ครูวิชาการศึกษานิเทศ จากวิทยาลัย ในสังกัดอาชีวศึกษา โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตที่หนึ่งและเขตที่สอง โรงเรียนในสังกัดสถานศึกษาเอกชน โรงเรียนในสังกัดองค์การ ปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด และผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มาเป็นเกียรติในการประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี กำหนดจะจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้และลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ของเพชรบุรี เพื่อเพิ่มทักษะชีวิต และอาชีพสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้โครงการส่งเสริมเวทีประชาคม เพื่อการจัดทำรูปแบบและแนวทางการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาของจังหวัดเพชรบุรี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ส่งเสริมให้หน่วยงานสถานศึกษาภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการ ร่วมบูรณาการการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ในการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มทักษะอาชีพ อย่างเหมาะสม เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับผู้เรียนให้มีทางเลือกในการเข้าสู่การศึกษา ที่หลากหลายสามารถสะสมหน่วยกิตที่เราเรียกว่า credit bank มีวุฒิบัตรเทียบโอนวิชาเรียนได้มีทักษะอาชีพสมรรถนะตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน พัฒนาคนในทุกมิติทุกช่วงวัยให้เป็นคนดีเป็นคนเก่ง มีคุณภาพสร้างโอกาสความเสมอภาคทางสังคม สร้างการเติบโตบุคคลคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีภาครัฐของประชาชนเพื่อประชาชนและผลประโยชน์ส่วนรวม ผู้เรียนสำเร็จการศึกษามีอาชีพมีงานทำซึ่งนับว่าการประชุมปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในจังหวัดเพชรบุรี เพื่อเพิ่มทักษะชีวิตและอาชีพสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันนี้ถือเป็นวันสำคัญ จึงขอฝากข้อคิดว่าการร่วมมือกันระหว่างหลายภาคส่วน อาจมีข้อจำกัดและอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ประเด็นหลักก็คือการให้โอกาสให้เกิดประโยชน์สูงสุด แสวงหาความร่วมมือแนวปฏิบัติตามนโยบายเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ ซึ่งกับผมมั่นใจว่าการประชุมปฏิบัติการครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายท่านและสังคมโดยรวมอย่างยิ่งต้องขอขอบคุณผู้ร่วมการประชุม ผู้มีส่วนภาคส่วนในการดำเนินงานในครั้งนี้ หวังอย่างยิ่งว่าจะสำเร็จตามเป้าหมายที่กล่าวมาสักครู่โอกาสนี้ขออำนวยพรให้ทุกท่านมีความสุขในการประชุมดำเนินการด้วยความเรียบร้อยสำเร็จตามความประสงค์ทุกประการ ได้เวลาสมควรนะครับผมขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และลงนามบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพชรบุรี เพื่อเพิ่มทักษะชีวิตและอาชีพสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ฉบับนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสนอกลิ่นงามนะคะ ซึ่งท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เป็นประธานในงานวันนี้ อยากให้ท่านพูดเกี่ยวกับงานวันนี้นิดหนึ่งนะคะ
ครับ ทุกท่านนะครับตรงนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรีนะครับในการที่จะเชื่อมโยงหน่วยงานการศึกษาต่างๆทั้งองค์กรทั้งห้าหกองค์กรมาร่วมกันและที่สำคัญอย่างยิ่งขาดไม่ได้เลยก็คือวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีเป็นผู้ที่อำนวยความสะดวกและสถานที่ให้พวกเราได้มาเจอกัน ท่านทั้งหลายครับการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของมนุษยชาตินะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่จัดการกิจกรรมต่างๆเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาไม่ว่าการศึกษาเด็กเล็กชั้นประถมมัธยมอาชีวะและอุดมศึกษาถึงแม้เราจะอยู่ต่างกระทรวงกันยังไงก็ตามก็เห็นว่ากิจกรรมต่างๆที่พยายามจะรวบรวมให้กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษามาร่วมกิจกรรมร่วมกัน ในการที่จะพัฒนาเยาวชนของเราในเรื่องของพัฒนาทักษะชีวิต และทักษะอาชีพในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด ท่านทั้งหลายครับในเรื่องของการศึกษา การพัฒนาคนนั้นเนี่ยนะครับว่าการแข่งขันความสามารถของคนในอนาคตข้างหน้าก็คือพัฒนาศักยภาพและวันนี้จะเห็นได้ว่าหน่วยงานการศึกษาทั้งภาคเอกชนภาครัฐ สารพัดช่างนะครับวิทยาลัยการอาชีพวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิครวมถึงโรงเรียนในมัธยมในสพทและประถมในสพททั้งหลายรวมถึงองค์กรปกครองท้องถิ่นสามารถร่วมมือกันได้อย่างดีและเป็นที่น่าชื่นชมมีโอกาสดูบูธของเด็กๆทั้งหลายนะครับก็สามารถพัฒนาการ จากอาชีพไปสู่อาชีพที่การแข่งขันในอนาคตข้างหน้าต้องขอขอบคุณนะครับศึกษาธิการจังหวัดอีกครั้งหนึ่งและก็ที่สำคัญก็คือผู้อำนวยการและทีมงานของผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างและก็ โรงเรียนกลุ่มต่างๆที่มาร่วมกิจกรรมนะครับในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับมีโอกาสมาร่วมกิจกรรมก็ถือว่าขอบคุณอย่างยิ่งที่ให้เกียรติครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้อยู่กับท่านรองชวนีสายสุขใจนะคะ รองศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรีค่ะ อยากให้ท่านพูดเกี่ยวกับงานวันนี้สักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ งานวันนี้ก็เป็นความร่วมมือของหน่วยงานในพื้นที่นะคะ ซึ่งเป็นการบูรณาการโดยแท้จริง จังหวัดเพชรบุรีทำเรื่องของหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงเนี่ยเรื่องของเครดิตแบงก์เรื่องของทวิศึกษาได้ได้อย่างเต็มพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะวันนี้มีโรงเรียนมัธยมนะคะ มาทุกโรงเลย แล้วก็โรงเรียนอาชีวศึกษาถือว่าเป็นความร่วมมือโดยแท้จริงนะคะ อนาคตของประเทศเนี่ยก็อยู่ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของอาชีพ สัดส่วนของอาชีวะกับสัดส่วนของสายสามัญเนี่ยก็ในในในแนวโน้มน่ะเขาก็ต้องการอาชีวะ หกสิบห้า สายสามัญก็จะน้อยลงมาค่ะ เราถือว่าอาชีพเป็นตัวที่ทำให้ประชาชนมีรายได้ แล้วก็เพชรบุรีเราทำได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้อยู่กับท่านดรกมลวรรณชาวช่างเหล็กนะคะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลสองค่ะ อยากให้ท่านพูดเกี่ยวกับงานวันนี้สักเล็กน้อยค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรีนะคะที่ได้ ให้โอกาสวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลสองมาร่วมงานนะคะซึ่งก็เป็นที่น่าชื่นชมนะคะซึ่ง งานงานนี้นะคะเป็นงานแรกของจังหวัดเพชรบุรีด้วยแล้วก็ขอชื่นชมท่านศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรีและทีมงานนะคะที่ได้ จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อการศึกษา อาชีวศึกษาจังหวัดของเราก็ได้มาร่วม ครบทุกสถานศึกษานะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่เราจะได้มีโอกาส จัดการศึกษาร่วมกันเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นมีสมรรถนะอาชีพที่สูงขึ้นให้เป็นไปตามนโยบายของ สถานศึกษาท่านท่านเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะซึ่ง มีทั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาประถมศึกษาแล้วก็อาชีวศึกษานะคะรวมทั้งถ้าถ้าเป็นไปได้นะคะก็อาจจะเชื่อมโยงถึงมหาวิทยาลัยซึ่งวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบคุณท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะที่ท่านได้ให้โอกาสมาเป็นประธานแล้วก็ให้ให้ความร่วมมือในเรื่องของการดำเนินการหลักสูตรเชื่อมโยงการจัดการศึกษาระหว่างอาชีวศึกษากับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในครั้งนี้ด้วยค่ะก็ชื่นชมค่ะเป็นเป็นงานที่ดีแล้วก็เป็นงานที่จัดครั้งแรกของจังหวัดเพชรบุรีเราค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับท่านดรเดชณรงค์รอดทรงนะคะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีค่ะ อยากให้ท่านพูดเกี่ยวกับงานวันนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ วิทยาการอาชีพเขาย้อยนะครับ มีนโยบายก็คือตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา ก็คือผลิตและพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูงเพื่อพัฒนาประเทศนะครับ การอาชีพเขาย้อยก็นำนโยบายต่างๆเนี่ยมา นำไปสู่การปฏิบัติจริง เช่นตอนนี้ก็คือไปทำการเรียนการสอนในหลักสูตรระยะสั้น กับโรงเรียนของ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็มัธยม แล้วก็ของเอกชนนะครับ ตอนนี้มีประมาณ สิบเอ็ด โรงเรียนนะครับ ซึ่งมีเด็กประมาณ หกร้อย กว่าคนนะครับ ซึ่งกระบวนการต่างๆเนี่ยเข้าโครงการนี้เลยก็คือเป็นการต่อเนื่องเชื่อมโยงนะครับ ระหว่างการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานอาชีวะแล้วก็ระดับปริญญาตรี ซึ่งการอาชีพเขาย้อยเนี่ยมีการผลิตและพัฒนากำลังคนเนี่ยทั้งทางด้านพาณิชยกรรมนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรม ทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยมีสองสาขาก็คือหนึ่งสาขาวิชาช่างไฟฟ้านะครับ แล้วก็สาขาวิชาช่างยนต์ ซึ่งมีทั้งระดับทั้งปวช แล้วก็ปวส ระดับพาณิชยกรรมเนี่ยมีสองสาขาก็คือหนึ่งสาขาการบัญชี แล้วก็คอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ ซึ่งในระดับปวสเนี่ยเราเป็นทวิภาคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นโครงการเร่งด่วนนะครับ quick win ของอาชีวะก็คือโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพ ซึ่งตอนนี้เป็นรุ่นสองแล้วรุ่นหนึ่งมีสิบสามคนแล้วรุ่นสองเนี่ยมียี่สิบสามคนนะครับ แล้วก็มีเด็กที่เป็นนอกโครงการซึ่งอยู่หอพักเราเนี่ยอีกจำนวนหนึ่งรวมแล้วประมาณสี่สิบสองท่านนะครับ ตอนนี้ ก็จะมีโครงการ ที่ต่อเนื่องก็คือตอนนี้เราได้อาคารนะครับ ซึ่งมีงบประมาณเนี่ย ประมาณ ยี่สิบหก ล้านนะครับ ซึ่งเป็นอาคารหอประชุมแล้วก็อาคารโรงอาหาร ซึ่งงบประมาณตัวนี้เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จะตอบสนองความต้องการของ คนในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในอำเภอเขาย้อยแล้วก็ในจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเราจะขยายการผลิตแล้วก็นำกระบวนการต่างๆเนี่ยไปพัฒนา up skill reskill แล้วก็ new skill ซึ่งใน บริบทของเราเนี่ย สถานประกอบการเนี่ยอยู่ในพื้นที่นี้หลายหลายสถานประกอบการ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดแข็งของเรา ซึ่งจะสามารถนำบุคลากรภายในสถานศึกษาเนี่ยมา up skill reskill แล้วก็ new skill เพิ่มเติม อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเด็กเราจบปุ๊บสถานประกอบการต่างๆ เหล่านี้สามารถ นำเด็กเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการการผลิตได้เลยนะครับ ซึ่งจะตอบสนองวิสัยทัศน์ของสสเราครับครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับท่านรองอรุณหวังอารีนะคะ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีค่ะ เราอยากให้ท่านพูดคุยเกี่ยวกับงานวันนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้บริหารนะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมงานตลอดจนผู้ที่อยู่ในแวดวงการศึกษาของจังหวัดเพชรบุรี และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับที่ มีความลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับ ระหว่าง ภาคการศึกษาหลักของจังหวัดเพชรบุรี ในส่วนของการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็การศึกษาในส่วนของอาชีวศึกษานะครับ รวมทั้งภาคเอกชนด้วยนะครับ เป็นการต่อเนื่องเชื่อมโยงนะครับ เพื่อประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียนนะครับ ที่จะเรียนรู้พัฒนาทักษะในเรื่องของทักษะชีวิต แล้วก็ในเรื่องของทักษะอาชีพ สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็น โซ่ข้อกลางนะครับ แล้วก็บันไดขั้นแรกนะครับ ที่จะทำให้การพัฒนาการศึกษาของจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ ให้มันบรรลุสู่เป้าหมายของการศึกษาที่แท้จริงนะครับ เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าในการศึกษาก็เพื่อต้องการที่จะเรียนรู้นะครับ แล้วก็พัฒนาทักษะเพื่อจะให้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการไปประกอบวิชาชีพ แล้วท้ายที่สุดก็คือมีรายได้ แล้วก็ส่งเสริมก่อให้เกิดความสุขในครอบครัวและก็ชุมชนประเทศชาติต่อไปครับ
ขอขอบคุณท่านรองมากค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้อยู่กับท่านผอปริญญาพวงจันทร์นะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยกวางจริงค่ะ อยากให้ท่านพูดเกี่ยวกับงานวันนี้สักเล็กน้อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ งานวันนี้ถือเป็นโอกาสดีเลยนะครับ ที่เราเปิดมิติให้เราเห็นความสำเร็จของทางด้านอาชีวศึกษาที่เชื่อมโยงกับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่างานในวันนี้จะก่อเกิดประโยชน์อย่างมหาศาลนะครับ ถ้าเราเอาไปลงมือปฏิบัติจริงทำได้จริงนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้อยู่กับท่านผู้อำนวยการสิรินิกุลเพชรสุขใสนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด จังหวัดเพชรบุรีค่ะ อยากให้ท่านพูดเกี่ยวกับงานวันนี้สักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋องานวันนี้ต้องขอชื่นชมเจ้าภาพนะคะ จัดได้บรรยากาศ ดีเยี่ยมค่ะ แล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กเรา ได้มาแสดง ผลิตภัณฑ์แล้วก็หลักสูตรเชื่อมโยงแล้วก็หลักสูตรระยะสั้น แล้วก็นำนำนำผลงานนักเรียน ให้มีเวทีจริงให้นักเรียน แล้วก็วันนี้ก็ได้ รับฟังการเสวนาก็ได้รับความรู้ต้องขอบคุณทาง สารพัดช่าง วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีที่เปิดโอกาสให้โรงเรียนเข้ามา ทำ เอ็ม โอ ยู และมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็ จัดอาจารย์ไปช่วยสอนที่โรงเรียนให้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้อยู่กับท่านผู้อำนวยการปิยวรรณเครือนาคนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณรังสิตวิทยาลัยค่ะ เราจะมาพูดคุยกับท่านสักเล็กน้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ก็โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัยของเรานะคะ ก็เป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาค่ะ นักเรียนของเรานะคะ ก็ได้ร่วมทำ เอ็ม โอ ยู กับ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ ก็มีนักเรียนจบไปสามรุ่นแล้วค่ะนะคะ แล้วในปัจจุบันนะคะ เราก็ได้มีการ เปิดห้องเรียนอาชีพ รวมถึงหลักสูตรทวิศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างค่ะ วันนี้นะคะก็ได้เด็กๆนะคะ มีในหนึ่งวิชาเลือกนะคะ ในเรื่องของการทำเสริมสวยนะคะ เด็กๆเขาก็มาเรียนที่นี่นะคะ มีห้องเรียนห้องปฏิบัติการที่นี่รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้านะคะ หรือแม้กระทั่งการทำขนมอบค่ะ ก็ขอบคุณทางวิทยาลัยมากๆนะคะ ที่ให้สถานที่ของเรานะคะ ได้นำนักเรียนมาเรียนรู้ร่วมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับวิทยาลัยการอาชีพบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เรามาพูดคุยกันเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะศิลามนมูลเกตนะคะ เป็นคุณครูหัวหน้างานประชาสัมพันธ์วิทยาลัยการอาชีพบ้านลาดนะคะสำหรับวิทยาลัยการอาชีพบ้านลาดนะคะ ก็เปิดสอนในหลักสูตรระดับเอ่อปวช ปวสนะคะทั้งระบบปกติ ระบบทวิศึกษา แล้วก็ระบบที่โอนความรู้และประสบการณ์นะคะ นอกจากนี้เราก็จะมีในเรื่องการสอนเอ่อการสอนในเรื่องของทวิศึกษานะคะ ซึ่งเราได้ทำ เอ็ม โอ ยู ล่าสุดนี้ก็คือกับโรงเรียนปริยัติรังสรรค์นะคะ ในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ แล้วก็มีสอนในเรื่องของเอ่อให้โอกาสแก่ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ก็คือเรือนจำกลางเพชรบุรีนะคะ ในสาขาวิชาการไฟฟ้าไฟฟ้ากำลังนะคะ แล้วก็สาขาวิชาการจัดการนะคะ แล้วก็มีการเปิดจัดการเรียนการสอนหลักสูตรระยะสั้นกับโรงเรียนแกนประถมแล้วก็มัธยมนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนาเดียผู้ดำเนินรายการ ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับท่านที่ถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพจวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ